สวัสดีครับพี่น้องนะครับกลับมาพบกับการประชาสัมพันธ์นะครับของคริสตจักรเดอะไลฟ์ของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือนพี่น้องครับถ้าเราอยู่คริสตจักรเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสร่วมประกอบพิธีศีลด้วยกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราต่างคนต่างอยู่คนละที่เนาะก็อยากให้พี่น้องได้กลับไปหักขนมปังนะครับแล้วก็ดื่มน้ำองุ่นนะครับแล้วก็ระลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้วก็พระโลหิตของพระองค์เนี่ยได้ทรงชำระบาปให้กับเรานะครับอยากให้พี่น้องกลับไปลองทำดูด้วยตัวของพี่น้องเองนะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการระลึกถึงพระองค์นะครับอธิษฐานต่อพระองค์ใน ชีวิตของเราที่เราเองนะครับได้รับความรอดได้รับความรักจากพระองค์เนาะก็อยากจะให้พวกเราได้ประกอบพิธีศีลอยู่ที่บ้านของเรานะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของเราที่มีโอกาสได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการรับใช้พระเจ้านะครับเมื่อวานนี้นะครับคริสตจักรของเราได้ไปร่วมกันขนย้ายอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวเป็นโต๊ะที่ใช้ในคริสตจักรนะครับในห้องนมัสการนะจากผู้ถวายท่านหนึ่งที่ได้นำโต๊ะเก้าอี้เหล่านี้มาถวายให้กับเรานะครับเราขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้มีส่วนร่วมทั้งผู้ถวายแล้วก็ผู้ที่ไปขนของขนอุปกรณ์เราขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับทุกคนช่วยกันอย่างขมันขันแข็งนะครับแล้วก็ ทำให้งานของเราสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องอย่างมากมาย พี่น้องครับสัปดาห์นี้นะครับใครมีอะไรให้เราอธิษฐานเผื่ออย่าลืมที่จะส่งข้อความลงมาข้างล่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะอธิษฐานเผื่อนะครับให้กับพี่น้องทุกคนคริสตจักรของเราก็ยังห่วงใยพี่น้องทุกคนอยู่เสมอนะครับ ส่งข้อความมาให้เราอธิษฐานเผื่อได้เลยนะ รวมถึงพี่น้องครับ ขอ ให้พี่น้องนะครับที่จะ ร่วมกันในการถวายทรัพย์นะครับน้องนิวเองได้ร้องเพลงถวายทรัพย์ไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องเองจดเบอร์ไม่ทันบอกโอ้โหเบอร์เนี่ยนะครับขึ้นไวมากนะครับเดี๋ยวพี่แอมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับพี่น้องมาร่วมกันในการถวายทรัพย์นะครับเพื่อที่จะนำเงินเนี้ยไปสำหรับค่าน้ำค่าไฟในคริสตจักรถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้เข้าไปใช้นะครับแต่เราก็เริ่มมีการนะครับ เอ่อเข้าไป เฝ้าสถานที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็อธิษฐานเผื่อนะครับ ผู้ที่ไปอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องมอสน้องบีนะครับรวมถึงพี่แอมนะครับที่ดูแลคริสตจักรของเราอย่างดีและก็สัตย์ซื่อก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเหล่านั้นและเราอธิษฐานเผื่อนะครับพี่น้องของเราอธิษฐานเผื่องบประมาณของเราแล้วก็ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับเอ่อผ่านไปคริสตจักรนะครับหรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมนอกจากจะถวายทรัพย์แล้วอยากจะถวายข้าวสารอาหารแห้ง ของเล็กๆน้อยๆนะครับปลากระป๋องของกินอะไรก็แล้วแต่ พี่น้องถวายได้ที่โบสถ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีน้องๆของเราเป็นจิตอาสาไปพักอยู่ที่โบสถ์นะครับ แล้วก็เขาเองก็ได้มีส่วนในการดูแลคริสตจักรนะดังนั้นเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะร่วมถวายให้กับพี่น้องในคริสตจักรได้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องนะฮะเราเจอกันอีกทีในสัปดาห์หน้าเนาะที่ออนไลน์ที่นี้นะครับบนเพจ The Life Church นะครับ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยจากโควิด แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ในสัปดาห์นี้นะครับ ที่จะถึงนี้ด้วยเนาะก็ก็ happy enjoy ในวันหยุดด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย